แรงม้าคันนี้อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ สามจุดสี่ วินาทีเท่านั้น คนต้องมองด้วยสีด้วยแบรนด์ของเขานะครับที่มีมามากกว่าร้อยปี สวัสดีครับเพื่อนๆชาว แอล เค ทุกคนครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่ามีอะไรพิเศษว้าวๆอีกแล้วนะครับ ก็คือวันนี้นะครับเรามีรถซุปเปอร์คาร์เพื่อนๆลองคิดถึงรถซุปเปอร์คาร์ดูว่ารถซุปเปอร์คาร์เนี่ยถ้าคิดถึงแบรนด์แบรนด์หนึ่งเนี่ยเราจะคิดถึงแบรนด์อะไรกันบ้างสำหรับผมแล้วเนี่ยมันมี Ferrari Lamborghini Porsche หรือแม้กระทั่ง Audi ถูกไหมฮะแต่ว่ารถที่เป็นซุปเปอร์คาร์ที่สามารถขับได้ทุกวันเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นรุ่นไหนเป็นตัวไหน วันนี้ฮะมีรถที่สามารถใช้งานได้ทุกวันนะครับแล้วยังสามารถวางของได้ด้วย อีกอย่างหนึ่งนะฮะไม่แน่ใจว่าจะเอาเพื่อนไปด้วยได้ไหมนะฮะมาดูตัวนี้กันเลย มันคือเจ้าตัวนี้เลย โอเคเพื่อนๆ รถที่ผมพูดถึงอยู่นั่นก็คือเจ้า Ferrari California T นั่นเองนะครับ ขอไล่ประวัติของแคลิฟอร์เนียก่อนแล้วกันนะครับ เจ้า Ferrari California เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ชื่นชอบรถที่มี performance และก็ยังจะสามารถใช้งานได้ทุกวันด้วย ก็คงหนีไม่พ้นเจ้า Ferrari California T ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีเจ้าตัวแคลิฟอร์เนียเฉยๆไม่มี T แคลิฟอร์เนีย